ถึงฟ้าจะกั้น ให้ฉันและเธอไกลกันสุดตา แม้ว่าภูผา ทอดยาวขวางหน้า บังตาแค่ไหน หรือมีทะเล ยังคะเน มากั้นเราไว้ อย่าได้ตกใจ ถึงห่างแค่ไหน ก็ไม่สำคัญ อำนาจใดๆที่ในโลกนี้ ไม่มีความหมาย แม้แต่ภูผา ก็อาจทลายมิอาจขวางกัน รักเรามีปีก บินหลีกข้ามฟ้า ไปมาหากัน ขอให้รักฉัน แน่นอนเท่านั้น ฟ้าดินเกรงกลัว มีห่านอยู่ตรงนั้นอีกป้าไม่รู้ว่ากี่ตัว เห็นหิมะตกอย่างเงี้ยทำให้ป้านึกถึงลิงของญี่ปุ่น โอ้โห ทนหนาวแก้มนี่แดง แก้มแดง หัวลิงกับตัวลิงเต็มไปด้วยหิมะ <laughs> อ๋อ เป็ดนี่ ไม่ไร้คู่หรอก เจ้าตัวนี้ไม่ไร้คู่เลย <laughs> นั่นไง กลุ่มเขาอยู่ตรงนั้นนะมีห่านด้วยแต่ป้าไม่รู้ว่า ห่านกี่ตัว เนี่ย อยู่ตรงนั้น อ๋อ เป็ด เป็ดค่ะ ไม่ใช่ห่าน อยู่ตรงนั้น โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกนะ ที่ป้าเดินมาสวนหย่อมนี้มาดูบรรยากาศในช่วงหิมะตก นั่นไงไปแล้ว ที่ไหนได้ไม่ใช่ห่านไร้คู่ <laughs> จันทร์ กระจ่างฟ้า นภา ประดับ ด้วยดาว นั่นไงดูเขาเดิน ดูเขาลอยน้ำไปหากัน ต้องใช้คำว่าลอยน้ำนะ ป้าไม่เรียกเป็ดกับห่านว่าว่ายน้ำนะ โอ้รู้สึกจะไม่ใช่ สังเกตไหมมีอีกตัวหนึ่งน่ะ จะหมุน หมุนคว้างเคว้งเลยอะ โลกสวยราว เนรมิตประมวลเมืองแมน ลมโชยกลิ่นมาลากระจายดินแดน เรียมมีแสนคะนึงถึงน้องนวลจันทร์ ฝั่งนั้นก็มีคนเดินอยู่หนึ่งคน งามใดหนอจะพอทัดเทียบเปรียบน้องเจ้า งามต้องตาพี่ไม่มีใครเหมือน ถ้าหากน้องอยู่ด้วยและช่วยชมเดือน โลกจะเหมือนเมืองแมน แม่นแล้วนวลเอ๋ย ป้าอยากให้หิมะตกติดกันสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วมันจะสวย หิมะมันจะสูง แล้วสนุกค่ะ ทิ้งตัวลงไปในกองหิมะ สนุกจริงๆ